ก็พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมนะฮะอย่าให้เสียเวลาสื่อนะครับครับก็กลับไปขอโทษนะฮะมาช้าไปเยอะเพราะว่าไปช่องวันมาเมื่อกี้นะครับก็เขาขอเวลาเยอะหน่อยคุณออฟชัยนนท์นะครับก็อย่างนี้นะครับผมกลับเรียนว่าที่มาวันนี้นะครับก็มายื่นหนังสือถึง ผู้จัดการ ไซเบอร์นะครับนะ เนื่องจากว่า ผมทราบว่ามีคือในคดีของของผมกับลูกน้องเนี่ยนะครับนะมันเป็นคดีที่คริสเนี่ยนะครับที่คริสเนี่ย ถือใช้บัญชีม้าอยู่หกบัญชีนะครับเอางี้ผมหลักการนี้ก่อนว่า คดีนี้นะครับวันเริ่มตั้งต้นคดีที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะครับนะก็มีการออกหมายจับมินนี่มีการดำเนินคดีมินนี่เรื่อยมานะครับนะแล้วก็ต่อมาก็บอกหมายจับลูกน้องแปดคนนะก็โดยการออกหมายจับ ศาลว่าเอ่อว่าไม่ใช่เป็นตำรวจเป็นนายนะฮะอ่าซึ่งปกติต้องไปออกหมายจับที่ศาลอาญาทุจริตกลาง แต่ไปออกหมายจับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ใช้ว่านายอาชีพรับจ้างค้าขายไม่มีหลักแหล่งที่แน่นอนนะครับศาลก็เลยไม่ทราบก็เลยออกหมายจับมาให้ก็ไม่อ่านี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันแล้วนะฮะ ก็ต่อมามีการมาตั้งคดีที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะครับนะ จากการทำรายงานสืบสวนของชุด พี ซี ที สี่ ซึ่งท่านพลโทไตรรงค์นะเป็น หัวหน้าชุดนะครับนะแล้วต่อมาก็เป็นท่านพลตรีธินกรนะ คือในรายงานสืบสวนเนี่ยนะครับที่มีการรายงานมายังพลตรีธินกรและพลโทไตรรงค์ นะมีการพบว่าคริสเนี่ยถือใช้บัญชี ม้าเนี่ยทั้งหกบัญชีแล้วนะแต่ก็ มีการแบ่งแยกบัญชีนะฮะ แบ่งแยกบัญชีม้านะครับทั้งหกบัญชีมาทยอย ออกหมายจับกล่าวหา ลูกน้องผมแล้วก็มากล่าวหาผม ทีละบัญชีทีละบัญชี นะครับเพื่อจะให้รับโทษทางอาญานะครับ คืออย่างนี้ผมอธิบายหลักกฎหมายนะครับ คดีความผิดเหล่านี้นะฮะ ถ้าเป็นความผิดนะกรณี คนหนึ่งคนถือใช้บัญชีม้าหกบัญชีเขาเรียกว่าความผิดที่เกี่ยวเนื่องกัน นะครับผู้รับประโยชน์ มีคริสคนเดียวนะแต่คริสใช้บัญชีม้าหกบัญชีทยอยทยอยใช้รับโอนเพราะฉะนั้น การกระทำความผิดตามปวิอาญามาตราสิบเก้า กรณีหลักการคือห้ามฟ้องซ้ำ กรณีความผิดที่มีการกระทำต่างกรรมต่างวาระก็ตามนะแต่เป็นความผิดที่เกี่ยวเนื่องกัน ใช้บัญชีผู้ถือบัญชีม้าเป็นคนเดียวกันนะ เป็นความผิดที่เป็นเกี่ยวเนื่องกันวัตถุประสงค์เดียวกันคือรับเงินจากเว็บพนันนะจะต้องเป็นการสอบสวนในคราวเดียวกันนะจะไปแบ่งแยกแบ่งซื้อแบ่งจ้างไม่ได้ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ สมมติคดีของผบ.ต่อศักดิ์ วันนี้เราจะเห็นว่าผบ.ต่อศักดิ์น่าจะรับ เงินจากเว็บพนันหลายเว็บ นะสมมุติว่าผบ.ต่อศักดิ์รับเงินจากเว็บพนันอยู่ร้อยเว็บ นะ จะต้องแบ่งแยกคดีเป็นร้อยคดีแล้วออกหมายจับผบ.ต่อศักดิ์ร้อยครั้ง ไม่ได้ นะเขาเรียกว่า หลักการคือห้ามฟ้องซ้ำ ห้ามดำเนินคดีซ้ำเพื่อจะกลั่นแกล้งให้ผู้ต้องหาต้องรับโทษอ่านะครับเหมือนกันผมก็ตั้งใจจะพูดอยู่นานแล้วนะครับคดีของผมเนี่ยหลังจากที่ปปช.ได้มีการ รับสำนวนกลับไปแล้ว นะก็ยังไปเอา บัญชีม้า แยกจากหกบัญชีก็คือน่าจะเป็น พุทธิพงศ์หรืออะไรผมจำไม่ได้นะก็มากล่าว ไม่น่าจะเป็นอะไรเป็นเบนจามินน่าจะมากล่าวหาผมที่สน.ตอปูน ความจริงแล้วในคดีนี้ทั้งหมดนะครับผมต้องกราบเรียนว่า คณะพนักงานสอบสวนชุดนี้คณะพนักงานสืบสวนชุดนี้พบแล้วว่าคริสเนี่ยถือใช้ทั้งหกบัญชี อ่าความจริงแล้วคดีนี้จะต้องดำเนินคดีที่สน.ทุ่งมหาเมฆเพียงคดีเดียวไปถามนักกฎหมายที่ไหนก็ได้ นะครับ แต่การที่เอ่อเมื่อปปช.รับสำนวนไว้สอบสวนเองเมื่อวันที่สี่มีนาคม นะทั้งคดีมินนี่หนึ่งและมินนี่สอง วันที่ห้ามีนาคม รู้ว่าเสียท่าก็เอามากล่าวหาผมที่สน.ตอปูนทันที นะครับเพื่อจะเปิดคดีใหม่ นะทั้งที่เห็นอยู่แล้วว่า เส้นเงินของคริสนะครับในบัญชีม้าเนี่ย ก็มีการรับเงินจากเว็บพนันของเอ่อ เอ่อพิมพ์วิไล นะครับนะเห็นอยู่แล้วแต่ก็ยังมาแยกกล่าวหาอีกเอาผมเอาหลักกฎหมายก่อนหลักกฎหมายเนี่ย พรบปปชมาตราสามสิบนะ